ได้ปะ ค่ะตอนนี้มาอยู่ที่บึงสีไฟนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ กับ cutechanel ก็เลยก่อนจะเข้าบึงสีไฟเห็นเมี่ยง ชุดเท่าไหร่นะคะพี่
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเนี่ยค่ะ หน้าตาเมี่ยง ก็คือมีสามมีสามไม้ แต่ว่าไม้นึงก็คำละสามแถว นี่คือยี่สิบบาท ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะพี่ อันนี้คือ
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วนะคะ ดูพี่เขาห่อนะคะ ก็มีมะพร้าวคั่วมี
ถั่ว
มีถั่วคั่ว
ขิงหอมมะนาว
หอมมะนาว แล้วก็ มีอะไรบ้างคะ
น้ำเชื่อม
เชื่อมนะคะ
แต่จะหมดแล้ว
อ๋อใส่ไปเลยเหรอคะ
กินได้เลย
พี่ลองห่อดิห่อดู อ๋อใส่ใส่มะพร้าวคั่ว ใส่หอมใส่ขิง
หนูอย่าเล่นค่ะลูก
ก็ตามด้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมอันนี้นะคะ นี่ค่ะ
กินไม่เป็นแล้วเด็ก
เมี่ยงคำพิจิตรนะคะ อืม หอมไหมเนี่ยค่ะมะพร้าวคั่วนะคะ กับไอ้นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
จะได้รสชาติน้ำจิ้ม
มันหวานหวานไหมคะพี่
ค่ะมันจะต้องออกหวานออกเปรี้ยวออก มัน รสชาติเผ็ดนิดหน่อย
น้ำจิ้มนี่ใส่ใส่อะไรบ้างคะ
อย่ารู้เลยค่ะ
ไอ้นะ เหมือนมีนี่ด้วยอ่ะมะขามมะขามใช่ปะ
ไม่
เปรี้ยว
เปรี้ยวมะนาวลูกเปรี้ยวมะนาว
มะนาวใช่ไหมคะ ก็อย่างนี้ชุดละยี่สิบบาทนะคะ ไม่แพง แม่ค้าก็ห่อให้เลยก็กินง่ายๆ ปกติที่ซื้อไปทั่วไปก็คือให้ไปห่อเองแล้วก็จะมีใส่แยกแยกเครื่องที่ว่า
แยกเครื่องให้แต่
อืม
เราจะกินได้น้อย มันจะไม่ได้กินอย่างที่เราห่อให้เนี่ยจะได้ได้ได้ดีกว่า
อืม อืม
อันนั้นก็ ไปห่อเองกินไม่ค่อยได้
โอเคค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับคนที่จะมาพิจิตรมีขายค่ะ เมี่ยงคำเป็นเป็นของขึ้นชื่อที่นี่ป่ะคะ
ค่ะขึ้นชื่อที่นี่มีหลายเจ้ามาก
อืมเพราะว่ามันเห็น
อ่า
เดินมาก็มีแต่ตรงนี้เนี่ยขาย
ใช่ใครๆก็เจ้าเก่าเจ้าเก่า
มีแต่เจ้าเก่าใช่ไหมคะ
มีแต่เจ้าเก่าเราเลยต้องเป็นเจ้าใหม่
อ๋อ
ปล่อยเขา
ค่ะเนี่ยอาหารเมี่ยงคำเป็นของขึ้นชื่อจังหวัดพิจิตรนะคะ
อ่าขึ้นชื่อมากเลย
อืม โอเคค่ะ
เหมือนเม็ดบัวเม็ดบัวเม็ดบัวทอดกรอบอะไรเงี้ยเนี่ยร้านของฝาก
เม็ดบัวของพิจิตร
เนี่ยขึ้นชื่อมากอันนี้ดังมาก
อันนี้เหรอคะอยู่ในนี้
ใช่
อืมค่ะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวซื้อเมี่ยงคำไปกินโอเคค่ะพี่
อ่า
ใส่ถุงให้หนูหน่อย
อ่า